สวัสดีครับพบกับเอ็มออนทัวร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอ็มก็จะพาชมหมู่บ้านนะครับที่ บ้านม้งนะครับดอยปุยที่เชียงใหม่นี่เองนะครับ พอดีเป็นทางผ่านนะครับที่เอ็มจะกลับบ้านก็ จะแวะเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงนะครับบ่ายๆนะครับบ่ายๆก็อากาศนะครับ เดี๋ยวเอ็มจะให้ชมบรรยากาศทางด้านบนนู้นก่อนนะครับด้านบนนู้นก็ จะเป็นภูเขานะครับแล้วก็จะมีหมอกเมฆนะครับลอยลงมาเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ประมาณ20 องศานะครับอากาศเย็นสบาย ช่วงนี้ก็บ่ายนะครับบ่ายสองนิดๆนะครับ ทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านไปครับเดี๋ยวเราพาไปชม นี่ก็เป็นป้ายนะครับเป็นป้ายทางเข้านะครับบ้านม้งดอยปุยนั่นเองนะครับไปครับ ก็ที่นี่นะครับเอ็มก็ยังไม่เคยมานะครับพอดี เวลาที่เอ็มกลับเชียงดาวนะครับก็จะมองเห็นนะครับยอดดอยสุเทพนะครับ ก็คิด ไว้เสมอนะครับว่าสักวันนะครับเราก็จะขึ้นมาเที่ยว บนดอยสุเทพนะครับพอดีเมื่อกี้เอ็มมาดอยสุเทพแล้วก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับแนะนำบอกว่า ลองให้ขับรถนะครับขึ้นมาอีกประมาณ8 กิโลนะครับเราก็ จะถึงหมู่บ้านม้งดอยปุยนั่นเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศร้านค้านะครับ ด้านบนก็จะมีร้านค้านะครับ ของฝากนะครับอาหารเครื่องดื่มมากมายนะครับ ทางขึ้นนะครับจากดอยสุเทพขึ้นมาก็ทางจะแคบนิดหนึ่งแต่ก็ รถก็วิ่งได้สบายนะครับเป็นทางลาดยาง เมื่อกี้เอ็มก็ขับรถเก๋งมานะครับขับรถเก๋งขึ้นมา เมื่อกี้ก็อุดหนุนนะครับอุดหนุนเป็นชุดนะครับเป็นชุด <laughs> ตัวละ200นะครับพอดีต่อครับเหลือ180 บาท ซื้อมาก็เปลี่ยนเลยนะครับจะได้เข้ากับ บรรยากาศนะครับของหมู่บ้านที่นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาชมชุดนะครับชุดสวยๆนะครับก็เป็นชุดม้งนะครับ นี่นะครับเยอะแยะเลย ก็มีของฝากนะครับของฝากมากมายเลย
ครับขายครับ
ครับ ดูเห็ดครับท่านผู้ชมเห็ดใหญ่มาก
แดงครับ
นี่ครับ สำหรับหนาวนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเอ็มก็แนะนำนะครับ สำหรับบ้านชาวม้งนะครับที่ดอยปุย โอ้อากาศเย็นครับอากาศเย็น นี่ครับ จะมีทางเข้านะครับทางเข้าชมสวนดอกไม้นะครับแล้วก็ ครกตำข้าวพลังน้ำนะครับพลังคนแล้วก็ จะมีน้ำตกธรรมชาตินะครับ เขาบอกให้ไปทางนี้นะครับ30 เมตร ไปครับเดี๋ยวเอ็มลองพาไปชมนะครับว่า ด้านในจะมีอะไรนะครับที่ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามบ้างหรือเปล่านะครับ โอ้ดูบรรยากาศครับท่านผู้ชม ด้านบนนู้นก็เป็น เมฆนะครับเป็นปุยนุ่นเลย อันนี้น่าจะเป็นดอกลำโพงแล้วเอ็มไม่แน่ใจนะครับที่ภูทับเบิกเยอะมาก โอ้ยดูต้นไผ่ครับท่านผู้ชมต้นไผ่สวยงามมากเลย ไปครับเดี๋ยวเอ็มพาไปชมทางด้านล่างกันบ้างนะครับ นี่ครับดอกไม้สองข้างทางนะครับที่เราเดินมาก็ บางอย่างเอ็มก็ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่นะครับสวยมาก ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะครับสีเหลืองสวยงามเลย นู่นครับ ปุยเมฆครับปุยนุ่น อันนี้เขาบอกว่าต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวหวานนะครับ บ้านเรานี้ปกติจะเป็นมะนาวเปรี้ยวอันนี้เขาบอกว่ามะนาวหวานเนี่ยครับลูกเขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่คือลักษณะของลูกครับ ของลูกของมะนาวหวานนั่นเอง ก็ช่วงที่มาก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลนะครับหรือว่าวันหยุดยาว ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้เอ็มก็คิดว่าผู้คนก็น่าจะ หลั่งไหลกันมาเที่ยวนะครับที่ดอยปุยก็คิดว่า น่าจะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ต้นอันนี้ก็สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับเอ็มก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรนะสวยมากเลย ก็คิดว่าน่าจะเป็น พืชไม้เมืองหนาวนะครับ เพราะว่าที่นี่อากาศนะครับ อากาศค่อนข้างจะ เย็นสบายนะครับ แล้วก็บางช่วงก็ จะรู้สึกหนาวๆนะครับ ขนาดตอนที่มานี่ก็ ช่วงบ่ายๆ โอ้ยด้านโน้นมีที่นั่งครับท่านผู้ชมมีที่นั่งแล้วก็ เป็นต้นเอ็มไม่แน่ใจเขาเรียกต้นสนหรือเปล่าครับ ต้นใหญ่ๆสวยมาก ด้านนี้ก็จะมีเป็นลำธารนะครับ เป็นบ่อน้ำ นู่นนะครับ เป็นน้ำนะครับ ที่ไหลลงมาจาก ยอดภูเขานะครับ แล้วเขาก็จะทำเป็น บ่อกักเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ นี่ครับมาดูครกนะครับครกเขาบอกว่าครกพลังน้ำ นี่ครับ นี่คือลักษณะของครกพลังน้ำนะครับ ครกตำข้าวหรือเปล่านะครับ เอ็มก็ไม่แน่ใจ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้งานยังไงเนี่ยนะครับ เขาก็ติดป้ายนะครับครกพลังน้ำ โอ้ยบรรยากาศเย็นสบาย นี่ก็เป็นบ้านตัวอย่างนะครับของชาวม้ง นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย เอ็มก็ชอบนะครับ นี่นะเอ็มก็ชอบบ้านอย่างนี้นะครับ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ อยู่แบบเรียบง่าย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อากาศดีนะครับ อากาศเย็นดี <laughs> นี่ครับ ให้ดูบ้าน โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ก็อนาคตเอ็มก็ว่าจะทำบ้านนะครับทำบ้านอย่างนี้สักหลังนึง ชอบครับเอ็มชอบนะครับ ชอบแบบ อยู่อย่างพอเพียงนะครับ เราไม่ต้อง ทำบ้านสวยหรูอะไรมากมายนะครับ ด้านนี้ก็จะมีที่นั่งนะครับ เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่อง โม่ข้าวนะครับ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องโม่ข้าวโม่ลำอะไรพวกนี้ นี่ครับ ไม้นี่ใหญ่มากนะครับ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ก็เอ็มคิดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาแกะนะครับ แกะให้เป็นร่องนะครับ เป็นร่องประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ตำข้าวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากระสอบข้าวก็อยู่ตรงนี้เอง โอ้ยบรรยากาศดีครับท่านผู้ชม นี่ถ้าเอ็มไม่ได้มานี่เสียใจมากนะครับ เสียใจมากเลย อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเอ็มพามาชมทางด้านนี้มา เมื่อกี้ก็ไปทักทายนะครับ ทักทาย คู่รักนะครับเมื่อกี้สองคนภรรยานะครับ เอ็มก็ไม่แน่ใจว่าเขาฟังเราออกหรือเปล่านะครับแต่แกก็ยิ้มยิ้มให้นะครับ ก็คนไทยนะครับบางทีคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแต่เรา แค่ส่งยิ้มให้ก็เป็นการแสดงถึงมิตรภาพนะครับอันดีงามของเราแล้วนะครับ เมื่อกี้เอ็มเห็นทางโน้นนะครับเห็นทางโน้นมีร้านขายกาแฟหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปชม น่าจะเป็นร้านขายกาแฟนะครับแล้วก็เอ็มเห็นมีที่นั่งนะครับ มีที่นั่งแบบบรรยากาศชิลมากนะครับบรรยากาศชิลๆน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ร้านขายกาแฟ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่เขาขายอะไรกัน อ๋อกาแฟครับมีกาแฟ โอวัลตินมีไหมครับ อย่างนั้นเอาโกโก้เย็นแล้วกันครับแก้วหนึ่งครับ ขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศสวยงามนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับเราก็นั่งจิบ โกโก้ไปนะครับแล้วก็นั่ง ชมความงามนะครับของธรรมชาติที่นี้นะครับก็มีพืชพันธุ์ผลไม้นะครับดอกไม้เมืองหนาว มากมายนะครับรอบๆตัวเราอันนี้ก็น่าจะเป็นดอกลำโพงสีส้มนะครับ ดูต้นไผ่ครับท่านผู้ชมสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย เอ็มไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไผ่อะไรนะหนามไม่ค่อยมีนะครับเป็นต้นนะครับเป็นต้นใหญ่แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยนะครับสวยงามมากเลย ด้านล่างก็จะมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำมันก็จะมีเสียงน้ำตกลงไปข้างล่าง นี่ครับให้ชมบริเวณร้านนะครับร้าน โกโก้นะครับเขาก็จะขายกาแฟนะครับขายโกโก้นี่นะครับ ก็จะมีโต๊ะนะครับให้เรานั่งอยู่4ชุดนะครับ4โต๊ะใหญ่ๆนั่งอยู่ใต้ต้นสนนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับที่สวยงาม เดมก็ขอเลือกนั่งโต๊ะอันนี้นะครับนั่งโต๊ะอันนี้ เพื่อที่จะได้ชมบรรยากาศนะครับแล้วก็สัมผัส กับปุยนุ่นนะครับปุยหมอกเมฆต่างๆนะครับสวยงามครับสวยงาม นี่ครับบรรยากาศ ตอนแรกเอ็มก็กะจะทำเป็นคลิปสั้นๆสัก10นาทีนะครับพอเห็นบรรยากาศแล้วก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวเอ็มก็ จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศนะครับสิ่งสวยๆงามๆนะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพราะว่าคลิปเอ็มส่วนใหญ่ก็เอ็มก็จะถ่ายที่แถวหมู่บ้านเอ็มนะครับที่เมืองคอง ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่การหาปูหาปลานะครับ ก็นานๆนะครับเอ็มจะได้มาชม บรรยากาศอย่างนี้สักทีนะครับก็อาจจะ ถ่ายเก็บไว้ยาวๆหน่อยนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเอ็มก็รอโกโก้นะครับรอโกโก้ร้อนตอนนี้แม่ค้าก็ กำลังนู่นนะกำลังทำโกโก้ให้เราอยู่โกโก้เย็นของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ น่าทานมากนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง40 บาทนะครับนี่แก้วเบลเลอร์นะครับถ้าท่านใดที่มาเที่ยวดอยปุยนะครับก็แนะนำนะครับ แนะนำมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับบรรยากาศที่นั่งก็เย็นสบายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตจิบนะครับจิบโกโก้ เย็นๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ออกเดินทางสู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะพักที่นี่นะครับ เห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีโฮมสเตย์นะครับอยู่2เจ้านะครับด้านบนซึ่งอยู่ด้านบนนู้นนะครับข้างหลังเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนที่นี่นะครับเพื่อที่จะสัมผัสนะครับ กับวิถีชีวิตนะครับของพวกคนที่นี่แล้วเราก็จะสัมผัสกับ บรรยากาศนะครับคืนนี้เดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่าอากาศจะ หนาวนะครับสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ รอชมนะครับรอชมภาพบรรยากาศโอเคครับเดี๋ยวเอ็มขออนุญาต จิบโกโก้นะครับเพื่อเติมพลังก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกลุยนะครับเดินทางกันต่อนะครับ ชวบครับหลังจากที่เราได้เติมพลังนะครับด้วยโกโก้เย็นๆตอนนี้เอ็มก็ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับรอบๆหมู่บ้านนะครับ อย่างบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นสังกะสีนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ จะล้อมด้วยเป็นต้นไผ่นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าฟากนะครับ ก็คล้ายๆกับที่โฮมสเตย์ของเรานั่นเองนะครับ เห็นพี่ผู้หญิงนะครับที่ขายโกโก้นะครับเมื่อกี้ลอง นั่งคุยกับแกพักหนึ่งนะครับแกบอก บริเวณด้านล่างนะครับแกบอกเดินไปสุดถนนนะครับแล้วก็ เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับก็จะมีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการ เลี้ยงหมูดำนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเอ็มก็ จะลองนะครับพาไปชมบรรยากาศนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่า เดินมาสุดนะครับเดินมาสุดถนนนะครับแล้วก็แกบอกว่าจะมีทางซ้ายมือเล็กๆนะครับทางเล็กๆก็ ลองไปชมหมู่บ้านได้เอ็มก็คิดว่าน่าจะเป็นทางนี้ เดี๋ยวก็ลองไปดูนะครับลองไปดู นี่ครับลักษณะทางลงมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ดูต้นส้มโอครับท่านผู้ชม ส้มโอดกมาก ไม่แน่ใจว่าส้มโอหรือเปล่านะครับแต่ดกมากเลย แต่ลูกเขายังไม่ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าเป็นส้มสายพันธุ์อื่นอันนี้เอ็มก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นส้มโอ แต่ผลเขาจะดกนะครับผลเขาจะดกมากแต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปครับเดี๋ยวก็พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ที่เที่ยวนะครับสำหรับหนาวนี้นะครับ อาจจะยังไม่รู้ไปไหนนะครับ เอ็มก็จะ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศนะครับเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะครับ ชอบสไตล์แบบเอ็มก็ลองมาครับลองมาดู นี่ก็เป็นภูมิปัญญานะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับ เขาก็จะเอา ยางนะครับยางที่ไม่ได้ใช้นะครับ เขาก็มาวางซ้อนๆกันนะครับ แล้วก็ เอาดินใส่ไว้นะครับ เพื่อป้องกัน การ ลื่นไถลของดินนั่นเองนะครับ โอ้ดูความชุ่มชื้นของที่นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดูก้อนหินก็จะมีพวกมอสนะครับ พวกมอสอะไรเต็มเลย อันนี้เอ็มไม่แน่ใจว่าเขาเรียกลูกอะไรเนี่ยครับ เอ็มเห็นเพียบเลยเงาะหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่น่าใช่เงาะนะครับ นี่ครับลูกเขาคล้ายๆเงาะนะเงาะป่าหรือเปล่าเอ็มก็ไม่รู้ ไปครับเมื่อกี้เอ็มขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านพี่เขาก็อยู่ทางด้านล่างนี่เองนะครับ แกบอกไปเที่ยวได้นะครับ ไปเที่ยวอนุญาตนะครับ ให้ เดินชมวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ของผู้คนที่นี่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชมอะโวคาโดหรือเปล่าเอ็มไม่แน่ใจนะครับ มีลูกเต็มเลย คล้ายๆอะโวคาโดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเอ็มพาไปชมทางด้านล่างดีกว่า เห็นพี่เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เจ้าของบ้านนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ก็จะขึ้นนะครับ ไปขายนะครับ ไปขายของฝากนะครับ ร้านข้างบนนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ด้านล่างมีเป็ดมีไก่ ทางก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่จะมาก็ แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ เพราะว่า ทางก็เป็นทางลูกรังนะครับ อาจจะลื่นได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับด้านนู้นก็จะมีหมูเห็นไหมครับ แล้วหมูเล็กๆนะครับแล้วหมูเล็กๆเอ้ยมีลูกหมูด้วย ไปครับเดี๋ยวพาไปชม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านพี่สาวนะครับ ที่แกขายโกโก้ให้เราหรือเปล่า เพราะว่าแกบอกว่าบ้านแกอยู่ข้างล่างนะครับ แกชี้มาแกก็ชี้มาบริเวณแถวๆนี้นะครับ นู่นดูหมูครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็มีลูกหมูด้วย <laughs> ชอบครับชอบเอ็มชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่แบบพอเพียง ชีวิตนะครับอยู่แบบ slow life นะครับ ไม่ต้องไป แข่งแย่งชิงดีกับใครนะครับ เดี๋ยวหมูครับท่านผู้ชม ลูกหมู หมูดำ <laughs> หมูดำกุลุบตะ นั่นนี้ก็จะมีนะครับมีเป็ดมีไก่ นู่นครับอันนู้นก็เป็นหมูโตนะครับหมูโตละ เขาก็จะแยกไว้นะครับหมูโตอันนี้ก็จะเป็นลูกหมูนะครับเขาก็ จะแยกไว้ แต่จริงช่องก็มีช่องนะครับสำหรับให้เขาออกมาได้แต่เขาก็ไม่ออกมา ด้านล่างก็จะเป็นลำห้วยนะเป็นลำห้วยเล็กๆนะมีเสียงน้ำไหลลงมาด้วย หมูปีนครับท่านผู้ชมหมูปีนขึ้นมาละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหลายนาทีนะครับเดี๋ยวเอ็มจะตัดเป็น EP นะครับเผื่อ เดี๋ยวยาวเกินไปกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 1นะครับ EP 1เที่ยวดอยปุยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอ็มก็จะทำสัก2 3 4 EP นะครับ EP ละสัก15หรือว่า20นาทีประมาณนี้และพบกันใหม่ EP 2ครับสำหรับ EP 1ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ EP 2รอติดตามชมครับ